สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับมาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็วันที่สิบห้าครับพี่น้องเนาะ ตามต่อแนวทาง ลาวพัฒนาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้ วันจันทร์ที่สิบห้าครับ เอาคลิปนี้ก็เป็นแนวทางที่พี่น้องหลายท่านรอคอยเด้อครับผมครับ เพิ่นส่งมาให้ปุ๊บก็ปล่อยปรับเลยครับผมครับ สำหรับแนวทาง วี ไอ พี พี่ประกายนะพี่น้องเนาะ วี ไอ พี พี่ประกายครับ งวดวันที่สิบห้าพฤษภาคมครับ งวดวันที่สิบสองที่ผ่านมาครับผมวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ เพิ่นกะเขา เลขวิ่งรูดเด้อครับพี่น้องเนาะวิ่งรูดสี่ครับผมวิ่งรูดบนล่างนี่ครับ เขาตัววิ่งรูดพี่น้อง เอฟ ซี อ่าสายวิ่งสายรูดกะคงจะได้เฮกันครับพี่น้องเนาะเพราะว่า เลขของเพิ่นกะเดินดีมากต่อเนื่องครับผมครับก้อนนั้นๆกะ วิ่งห้ากับเขาครับผม ครับ เอา มื้อนี้ก็ได้มาแล้วเด้อครับผม แล้วก็มีเรื่องแจ้งอีกเรื่องหนึ่งครับผมย้ำให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งก็คือ อ่าเลขออมสินครับพี่น้องเนาะเลขออมสินอ่า วี ไอ พี พี่ประกายนี่แหละครับผมครับ จะปล่อยให้พี่น้อง เอฟ ซี มื้ออื่นเช้าเด้อครับผมครับเพิ่นจะให้มา อ่า มื้ออื่นเช้าเช้าๆนี่เดี๋ยว อ่านำเชียร์พารวยจะลงให้ที่นำเชียร์พารวยนี่เด้อครับผม เลขออมสินครับพี่น้องเนาะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ้งครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง เลข ลาวพัฒนา วี ไอ พี ของพี่ประกายครับผมครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายที่ เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปกันเลยครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนา วี ไอ พี เอาครับพี่น้องครับผม มีสถิติงวดที่แล้วเปรียบเทียบให้พี่น้องเห็นนำเด้อครับผมครับให้เบิ่งนำก็คือสายมือนี่แหละครับผมงวดเก่าครับพี่น้องเนาะ สายวิ่งสายลูดเฮต่อเนื่องครับผมสำหรับเลขของพี่ประกายครับ เพิ่นเจาะบ่เขาเนาะพี่น้องเนาะเสียดายครับผม ครับ เอาครับผมขออนุญาตเอาเลขงวดว่างหันออกด้วยครับผม เอาครับพี่น้อง มาเบิ่งกัน ครับ สิบห้าพฤษภาคมครับผมลาวพัฒนา วี ไอ พี พี่ประกายครับ ครับเพิ่นก็บอกมาว่า ชุดนี้เพิ่นมั่นใจสุดๆเลยครับผม คำนวณสุดฝีมือเลยครับพี่น้องเนาะครับ วิ่งรูดหนึ่งครับผมบนล่างเด้อครับพี่น้องบนล่าง สองตัวบนล่างหนึ่งหกหนึ่งแปดครับผม หนึ่งหกหนึ่งแปด ชุดเน้น ครับหนึ่งแปดครับพี่น้องเนาะ หนึ่งแปดนี่เพิ่นอ่ามั่นใจสุดๆเลยครับผม รวมไปถึงเลขสี่หนึ่งแปดนี่แหละครับพี่น้องครับสามตัว กลับด้วยเด้อครับผมครับ แล้วก็สี่ตัวครับหกสี่หนึ่งแปด ตัดเล่นหน้าหลังครับพี่น้องเนาะสั่งก๋วยเตี๋ยวรอครับผม หกสี่สี่หนึ่งและหนึ่งแปดครับผมนี่คือ อาเลข วี ไอ พี พี่ประกายครับพี่น้องงวดวันที่สิบห้าลาวพัฒนาเด้อครับผม ครับ เปรียบเทียบ อ่าหลายๆอาจารย์เด้อครับผมเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์ที่ นำเชียร์พารวยได้นำเสนอมาก่อนหน้านี้เด้อครับผม นี่แหละครับ แคปหน้าจอไว้ครับย้ำว่าเพิ่นอ่ามั่นใจสุดๆครับพี่น้องงวดนี้ หนึ่งแปดครับผม ครับอากาศมื้อนี้ก็ ฝนบ่ตกแต่ว่าก็มี ลมอยู่ครับผมมีลมอยู่ครับ บริเวณนี้ต่อไปก็จะเขียวชอุ่มไปด้วยครับผม เขียวชอุ่มไปด้วย อ่าข้าวครับผมพี่น้องเนาะ วิวก็สวยงามครับ อันนี้ถ่ายจาก อ่า ครัวน้ำเชี่ยใหม่ได้ครับผมกำลังเฮ็ดครับพี่น้องเนาะครับ เอาอย่าลืมเด้อครับพี่น้องเปรียบเทียบไปหลายอาจารย์ครับ เลขพี่สาวเกาหลีก็ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วเด้อครับผมครับ ลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเปรียบเทียบใส่กันเอาครับผม เลขผู้ใหญ่ลึกลับจังซี่ครับพี่น้องครับ งวดนี้ลาวพัฒนา วี ไอ พี เพิ่นให้ หนึ่งเด้อครับผมวิ่งรูดหนึ่งเป็นแนวทางเบิง เสียงโศกเสียงดวงเบิงครับผม ครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็ เลขของ วี ไอ พี พี่ประกายเพิ่นไป จับคู่กับพอแสวงได้อครับผม พอแสวงงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ วิ่งศูนย์ครับพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า อ่าศูนย์นี่มันชนสองสูตรครับผมอันนี้เป็น เลขพอแสวงนะครับผม เพิ่นชนสองศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้ศูนย์แล้วก็พี่ประกายมีสี่ครับผม จับคู่สี่ศูนย์เลยครับพี่น้องครับ งวดนี้ ครับ รู้สึกว่าพอแสวงเพิ่นจะชนสองกับสามครับพี่น้องเนาะ ชนสองกับสามพี่ประกายได้หนึ่งครับผมครับนี่ก็เป็น แนวทางมาเราสู่กันฟังเด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่งหลายๆสำนักประกอบครับพี่น้องเนาะ เลขปูขุนจังซี่เพิ่นก็เดินดีเด้อครับผมสายวิ่งสายหลุดของเพิ่นครับ หลุดยากคือกันครับพี่น้องเนาะปูขุน ครับ นี่นะครับผม เอา ไล่เลี่ยงเปรียบเทียบให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับผม บ่ว่าจะเป็นปูขุนพอเจริญศิลป์ พอแสวงพอเสริฐครับผมครับ ลาวพัฒนาพออ่า แสวงนี่ก็ถือว่าเลขเด่นเพิ่นเดินดีได้ครับผมครับ แล้วก็เลขวิ่งของพี่สาวเกาหลีครับผู้ใหญ่ลึกลับนี่ก็ สุดยอดด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะครับเปรียบเทียบใส่กันเนาะครับ เอาครับพี่น้องครับผมกะพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งก็ได้เห็นแล้วเนาะพี่น้อง เลขของ พี่ประกายครับผมลาวพัฒนา วี ไอ พี ครับ งวดนี้ก็คือวิ่งลูดหนึ่งเด้อครับผมสายวิ่งสายลูดกะ พิจารณาเบิ่งเอาครับผมเพราะว่าเลขเพิ่นก็ เดินดีมาต่อเนื่องครับผมงวดนี้ก็ขอให้มาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ขอให้มาอีกครั้งหนึ่งครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมพี่น้องเลข วันจันทร์งวดอาทิตย์ที่ผ่านมากับ เบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะครับผม เบิ้ลครับ ระวังให้ดีครับผม แล้วก็วันศุกร์กับเบิ้ลอีกครับวันจันทร์นี่กับบ่แน่เด้อครับผม ครับกันไว้จักน้อยก็ดีครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็เป็นแนวทางที่นำมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี อ่า สำนักสุดท้ายก็ว่าได้ครับผมครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ อ่ารวบรวมเบิ่งเด้อครับผมรวบรวมเบิ่งตั้งแต่อ่า นำเชียร์พารวยได้นำเสนอไปครับผมครับพิจารณาเบิ่งหลายๆเสี้ยนประกอบเด่นชนเด่นหรือว่าจะมาจับคู่กันก็ได้ครับผม ครับ เป็นอ่าแนวทางเบิ่งครับผม เอาอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องครับผม เลขลาวพัฒนา วี ไอ พี พี่ประกายครับ นี่แหละครับ วิ่งรูดหนึ่ง ครับ บนล่างเด้อครับพี่น้อง สองตัวบนล่างก็จะมีหนึ่งหกกับหนึ่งแปดครับ ตัวเน้นของเพิ่นขึ้นหนึ่งแปด สี่หนึ่งแปดนี่เพิ่นอ่าชอบสุดๆเลยนะครับผมมั่นใจสุดๆเลยครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็สี่ตัวนี่ก็ หกสี่หนึ่งแปดอยากให้มาสี่ตัวหมดแล้วครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยแล้วเงินไปนำกัน ในงวดวันที่ สิบห้าพฤษภาคมหกสิบหกสำหรับแนวทางลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับผมเมื่อแรกนี้ครับพี่น้องเนาะขอให้ ได้โชคได้ลาภ นำกันครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ